นี้ยายมีแบบใหม่ด้วยนะ
ตอนนี้ยายมีแบบกางเกงใช่ไหมคะ อ๋อเป็นกระโปรงนี่ไงที่ตอนนั้นที่ลูกค้าถามหาเนาะ
แปดสิบบาท
แปดสิบบาทใช่ไหมคะ
ยายไปใส่ยางมาสามสิบ
อืม
ก็ถ้าบวกสามสิบก็เป็นแปดสิบ
นี่ลูกค้ากำลังเหมาเลือกไปขายต่อนะคะรับไปขายต่อก็มีนะคะซื้อทำบุญ
แจกคนจนๆให้เขากินกันเลยเนี่ย
ค่ะ อืมอร่อยไหม เนี่ยค่ะเพื่อนอร่อยมากเลยกล่องละสามห้าเหมือนกัน ใช้แป้งเนื้อเดียวกันกับขนมตาลตรงนี้เลยนะคะร้านนี้ใครใครมาที่ร้านพี่ต้องมาซื้อนะคะกล่องละสามที่เขากำลังหมักแล้วรอทอดนะคะเดี๋ยวผสมแป้งนะพี่เนาะตรงนี้แหม เดี๋ยวพาชมบรรยากาศข้างนอกของโกดังพี่ยานะคะตอนนี้คือหน้าร้านเนี่ยตั้งแต่ถนนนะคะติดถนนแบบนี้เลยนะคะหน้าร้านจะเปิดยาวกว้างแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถจอดมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถแล้วก็เดินเข้าข้างหน้าได้นะคะนี่ค่ะแล้วก็จะมาเจอพวกสินค้าร้านพี่ยาอย่างแรกก็คือนี่ฝั่งนี้เดี๋ยวเมื่อกี้เราแอดพาเดินเข้าไปในโกดังแล้วเนาะดูน้ำพวกน้ำพงน้ำพริกนะคะแต่ทีนี้เดี๋ยวจะมาดูว่าข้างนอกมีอะไรขายบ้างนะคะตรงนี้ก็จะมีนี่ค่ะไก่ทอดนะคะไก่ทอด กำลังทอดกันอยู่เลยนะคะ ทั้งหมดนี่สี่กระทะเลยนะคะวันนี้ทอดเรื่อยๆค่ะ ทอดเรื่อยๆเลย นี่พี่เขากำลังหมักแล้วรอทอดนะคะเดี๋ยวผสมแป้งนะพี่เนาะตรงนี้แหม ค่ะ ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะตรงนี้ก็จะเป็นปลาส้มทอดแล้วก็ไก่ทอดนะคะพอทอดตรงนี้เสร็จแล้วนะคะก็จะมาอยู่มุมนี้ต่อนะคะ ลูกค้าเขาสามารถมาเลือกแล้วก็ใส่ถุงได้เลยค่ะนี่ ได้ได้เลย มุมนี้นะคะก็จะมีน้ำลำไยสดนะคะ น้ำลำไยสดก็จะอยู่ด้านด้านขวามือเนาะแก้วละยี่สิบบาทค่ะ รู้สึกว่าพี่ยาเขาก็จะมีโปรโมชั่นเนาะทุกวันทุกวันพุธ ทุกวันพุธนะคะพี่ยาเขาก็จะมีโปรโมชั่นน้ำลำไยแก้วละห้าบาทนะคะ แต่ถ้าเป็นวันปกติทั่วไปก็ยี่สิบบาทจ้ะ วันนี้ลูกค้าเยอะนะวันเสาร์นะเนี่ยลูกค้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ นะคะ หมูยอตรงนี้จะเป็นหมูยอ นี่นะคะหมูยอนะคะ หมูยออุบลหกสิบห้าบาทนะคะเพื่อนๆนี่ ส่วนด้านขวามือนะคะก็จะมีม้าหินอ่อนให้นั่งทานข้าวนะคะก็จะเป็นพวกข้าวแกงแล้วก็ขนมจีนนะคะถ้ากวาดมาทางนี้ก็คือตรงนี้ร้านจะเป็นร้านหวานใจลอดช่องเนาะแก้วละยี่สิบห้าบาทค่ะ ก็จะมาอยู่มุมนี้เลยต่อจากนี้ต่อจากร้านหวานใจนะคะก็จะเป็นร้านขนมจีน นี่ค่ะขนมจีนนะคะขนมจีน ผักสามารถตักได้เลยนะคะ นี่ค่ะ มีน้ำยากะทินะคะ มีน้ำยากะทิ น้ำยาป่า แกงไตปลานะคะ อันนี้จะเป็นต้มมะระนะคะ ต้มมะระใส่หมูสับ อันนี้แกง หม้อนี้เป็นแกงส้มนะคะ หม้อนี้ แกงเขียวหวาน อ้อ มีพะโล้ด้วย พอดีลูกค้าเปิดพอดี ขอบคุณค่ะ เชิญเลยค่ะ <chuckles> ขอบคุณค่ะ อ่า ต่อไปก็คือจะเป็นพวกข้าวแกงเนาะ ข้าวแกง นี่ เป็นผัดบวบนะคะ ผัดขิง ไข่ลูกเขย แสงมันอาจจะสะท้อนนะเพื่อนๆ ลาบ ผักบุ้งค่ะ แล้วก็กะเพรา อ่า ตรงนี้ก็จะมีแกง โอ้ หลายอย่างแกะ มาเลือกดูนะคะ กับข้าวแต่ละอย่าง แต่ละวันก็จะมีเยอะมาก ให้เลือกเยอะมากๆ สิบกว่าอย่างได้นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ต่อมาก็คือจะเป็นร้าน อ่า ลูกชุบนะคะ ลูกชุบเจ้านี้อร่อยมาก ลูกละห้าบาทนะคะ ใครจะซื้อเป็นแบบกล่องก็ได้นี่ นี่ลูกค้ากำลังเหมาเลือกไปขายต่อนะคะ รับไปขายต่อก็มีนะคะ ซื้อทำบุญ
ห้าพันลูกนี่แจก แจกคนจนๆให้ลูกกินกันเลยเนี่ย
ค่ะ
แถมให้ห้าพันลูกเลย เออเหิมนี่นี่มาแถมเลยเนี่ยนับไก่เสียบเสียบเลย เสียบเสียบหน่อยดิ เจ๊อย่าพูดมากเสียบ
ไม่หวานอร่อยจริงครับลองดูครับอร่อยครับเลือกได้ครับซื้อแล้วเก็บแล้วแข็งแรงแรงรวยรวยเฮงๆครับ
นี่พ่อค้ามาช่วยขายนะคะ
ถูกครับลองดูว่าอร่อยกินได้ครับอร่อย
นี่ก็จะเป็นปลานะคะ ปลา นี่ นี่ค่ะ ปลาช่อน ปลาหมึกนะคะ หมึกกระตอยค่ะ สามารถมาซื้อตรงนี้ได้นะคะ อ่า ร้านต่อไปเป็นร้านไส้กรอกอีสานนะคะ ไส้กรอกอีสาน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะแม่ค้า
ฝากร้าน
ก็จะเป็นไส้กรอกนะคะ
ไส้กรอกด้วยนะจ๊ะ
ไม้ละสิบบาท ร้านนี้อร่อยมาก เพื่อนๆต้องลองมาดูนะคะ ตอนนี้คือเดินสบายมาก พื้นที่กว้างขวางนะป้าเนาะ
จ้า สะดวกสบายของกินเยอะ
นี่ค่ะ สะดวกสบายค่ะ
อ้าวใจฟู
นี่ดีค่ะพี่
วันนี้นะถ้าใครมาจากใจฟูแจ้งเลยนะคะหนึ่งลูกเมื่อเช้ามีคนมาจากใจฟูเรียบร้อยแล้ว
เป็นไงบ้าง ค่ะ อ้าว จริงเหรอคะอุ้ย
ใช่ค่ะเขาแจ้งว่ามาจากใจฟูรับฟรีนะคะซื้อกุยช่ายหนึ่งกล่องแถมหนึ่งลูก
ค่ะ นะเห็นไหมแม่ค้าน่ารักมาก
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ แวะมาเลยแวะมาเลย
มาจากใจฟูนะคะ แถมหนึ่งลูกนะคะนี่ค่ะ
แถมหนึ่งลูกค่ะ ซื้อหนึ่งกล่องใหญ่นะคะ
มาหา ค่ะ หนึ่งกล่องใหญ่หนึ่งร้อยบาทนะคะ
หนึ่งกล่องใหญ่เลย ใช่ค่ะ แถมหนึ่งลูกไปเลย
หนึ่งลูกนี่ค่ะ คือน่ากินมากเลยนะเพื่อนๆ
ใช่แล้วเคยลองชิมหรือยัง
ลูกใหญ่มาก ก็เคยซื้อไปลองชิมแล้วค่ะ
อร่อยต้องดังๆ
อร่อย <laughs> อร่อยค่ะ
<laughs> ตอนนี้ร้านร้านย้ายเข้ามาอยู่ข้างในนะคะ เป็นทางทางที่จะเดินเข้าไปในพลาซ่าพี่ยาค่ะ
เนาะ นี่ค่ะ
เดินเข้าไปเลี้ยวขวานะคะ จะเจอพลาซ่าห้องแอ่ร์
ใช อืม มันโอเคมาก
แล้วเดินออกมาก็จะเจอร้านเป็นแนวตัว แอล ไปเลย ถึงลานจอดรถเลยนะคะ
นี่นะคะ
แวะมา
แวะมาหาพี่เขาได้เลยนะคะ แม่ค้าอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
แวะมาค่ะ
นี่ค่ะ นี่มาอุดหนุนก็ได้นะคะ มีทุกวันค่ะกุ้ยช่ายค่ะ
ใช่นึ่งสดจ้าไส้กรอกอีสานไม้ละสิบบาทก็ยังอยู่ตรงนี้นะ
ใช่ ใกล้ๆกันเลยนะคะ
ป้ายใหม่แล้วนะ
ป้ายใหม่แล้วป้ายใหม่อ่าไส้กรอกอีสานนี่ไง ป้ายใหม่สวย
เป็นไงคะไส้กรอกคุณยังสิบบาทไหมคะ สิบบาทเหมือนเดิมค่ะ
ป้ายสวยสดใสมากเลยค่ะ
ฉลองร้านใหม่ฉลองพื้นที่ใหม่
เนาะอ่า นี่นะคะ แวะมาแวะมาขอบคุณนะคะ
แวะมานะคะ
นี่ค่ะ ยังน่ากินเหมือนเดิมนะคะ อร่อยมากนี่
ขนมตาลเขามีแบบอบด้วยนะคะเป็นแบบวัฟเฟิลอร่อยเฉย
นี่ วาฟเฟิลนี่ไง
ใช่
อร่อยมาก
อร่อยมาก
นี่ค่ะ แป้งนุ่ม แป้งนุ่ม ร้านนี้อร่อยแน่นอน วันนี้มีแต่ไส้มะพร้าวเนาะ
ครับ
ค่ะ มีแต่ไส้มะพร้าว
ขนมตาลนะขนมตาล ขนมตาลนะ
อันนี้ขนมตาลเหรอคะ ขนมตาลอบ อื
เอากล้วยไปทำแล้วก็ตักเป็นขนมตาลไปเลย
ม อ๋อค่ะ
ไปลองทำแล้วใช้ได้ชิมได้เลยกล่องชิมได้เลย
โอเคเลย จ้าอุ้ย
นะเปิดชิมได้เลย
อืม อร่อยมาก เนี่ยค่ะเพื่อนอร่อยมากเลย กล่องละสามห้าเหมือนกัน ใช้แป้งเนื้อเดียวกันกับขนมตาลตรงนี้เลยนะคะ ร้านเนี้ยใครใครมาที่ร้านพี่ต้องมาซื้อนะคะ กล่องละสามห้าสามกล่องร้อย
ราคาเดียวกันเลยครับ แบบอบแบบนึ่ง เวอร์ชันใหม่ครับ
อันนี้เป็นแบบนึ่งนะคะ ส่วนตรงนั้นคือเป็นแบบอบนะคะ อืม อร่อยเนาะ หอม ใช่พี่ นี่ค่ะ
ครับ
อืม นี่นะคะ ยายนะคะ ตอนนี้ยายก็ขายผ้าถุงก็อยู่ข้างในเหมือนเดิมนะจ๊ะเนี่ย มุมนี้มุมนี้มาหายายได้เลย
นี้ยายมีแบบใหม่ด้วยนะ
ตอนนี้ยายมีแบบกางเกงใช่ไหมคะ
เนี่ยแปดสิบบาท
อ๋อ เป็นกระโปรง นี่ไงที่ตอนนั้นที่ลูกค้าถามหาเนาะ แปดสิบบาทใช่ไหมคะ
ยายไปใส่ยางมาสามสิบ
อืม
ก็ถ้าบวกสามสิบก็เป็นแปด
เพราะว่าเคยมีลูกค้าถามว่าผ้าถุงไม่ใส่
ใช่
ยางยืดให้หรอเนาะ ยายบอกว่าไม่ได้ทำ แต่ตอนนี้ยายทำแล้วนะคะ ก็จะเป็นตัวเลือกอีกแบบหนึ่งให้ลูกค้านะคะ สวยเนาะ ถ้าเป็นแบบนี้ แปดสิบบาทนะคะ
จ้าสองตัวร้อยห้าสิบ
กางเกงกางเกง
เองก็แปดสิบเหมือนกัน
กางเกงก็แปดสิบนะคะ กางเกงสวยนี่
ตัวร้อยห้าสิบเหมือนกัน
สองตัว
ร้อยห้า
ร้อยห้าสิบนะป้ายายเนาะ นี่นะคะ แวะมาอุดหนุนยายได้นะคะ ยายจวบจ้า นี่มาเลย ขอบคุณค่ะ ส่วนร้านนี้นะคะ ก็จะเป็นร้าน เอ่อ หมูอบนะคะ หมูย่าง อบน้ำผึ้ง อบโอ่ง ของผู้ใหญ่วันนะคะ ส่วนร้านนี้นะคะ เป็นร้านของป้า มีข้าวเหนียว อ๋อไม่มี <laughs>
อ่าน้ำแข็งใส
นี่ค่ะเป็นน้ำ
ขนมหวาน
เป็นน้ำแข็งใสขนมหวานเนาะ
ใสโบราณ แข็งใสโบราณหนูเรามีขนมปังด้วย
อืม นี่นี่นี่
มีขนมปังมีแห้ว
มีหลายอย่างเลย
เออ
เป็นแบบโบราณใช่ไหมคะมีขนมใส
เป็นแบบโบราณใช่ใส่ใส่ได้ทุกอย่างเลยมีมีใส่ได้ทุกอย่างเลือกใส่เอาได้เลยเนี่ยมีมีหลายอย่างสับปะรด
อ๋อ จ้ะ
แข็งใสลูก
เนาะ
แข็งตาเชื่อม
แข็งใส น่ากินหมดเลยอะค่ะเออ
ขนมปังแล้วก็เอ่อ
วุ้นใช่ไหมคะ
วุ้น วุ้นแล้วก็เอ่อลูกจาก
วุ้นลูก ลูกจาก
เอ่อ เฉาก๊วยฟักทองเชื่อม
เฉาก๊วย ลูกเดือยเนาะอ่าถั่วแดง
เอ่อถั่วแดง
โอ้
ข้าวโพด
นี่ค่ะ แวะมาร้านนี้ได้เลยนะคะ ป้าขายทุกวันเลย
เลือกเอาได้เลยน้ำแดงน้ำเขียว
อ่า
น้ำหวานน้ำหวานมะลิ
มีหมดทุกอย่าง
น้ำหวานมะลินี่สูตรโบราณนะ
อืม สูตรโบราณ นะคะ นะคะ
ต้อง
ลอดช่องก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ
เผือก
ลอดช่องเผือก อะไรนะคะนี่
แตงไทย
แตงไทยแตงไทย
แตงไทย
นี่
สลิมข้าวเหนียวข้าวเหนียวทุเรียน
ทับทิมกรอบข้าวเหนียวทุเรียน
ข้าวเหนียวทุเรียน
ข้าวเหนียวทุเรียน
ทุเรียนมีทุกวันนะคะบอก
มีทุกวันเลยใช่ไหมคะ ข้าวเหนียวทุเรียน
เส้นก๋วยเตี๋ยวถูกๆไข่ถูกๆจากฟาร์ม
นี่นะคะ
ฟาร์มมาเอง
ของแม่แต๋วนะคะ แม่แต๋ว สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นเส้นมุกนะคะ เส้นมุก เส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะ มีเส้นเล็กเส้นใหญ่นะคะ ยี่สิบหกบาททุกเส้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ร้านนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นร้านไข่เนาะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นร้านเกี๊ยวนะคะ เกี๊ยว เกี๊ยว อันนี้คือพาดูข้างในในโกดังนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ มีไส้สาหร่ายนะคะ ปูอัด ไข่แดง โอ้ สวัสดีค่ะพี่ โอ้ โดนัทนมหมีนะคะ ส่วนด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นน้ำจิ้มของเออร้านลูกชิ้นของพี่เป็นเอกนะคะ นี่มีปลาเส้นด้วย นี่รวมปลาเส้นนะคะ แล้วก็ไส้กรอกนะคะ นี่แล้วก็มีน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ แบบขวดก็สามารถซื้อที่ในโกดังพี่ยาได้นะคะ แต่ถ้าใครอยากทานเลยก็สามารถซื้อด้านนอกได้นะคะ
ลูกชิ้นเป็นเอกชวนเข้าไป หลายท่านกลัวซื้อไปแล้วก็จะแบบกลัวเย็นขากลับเดินออกมาก่อน
สวัสดีค่ะ ส่วนหมูสะเต๊ะนะคะ หมูสะเต๊ะอินดี้ก็จะอยู่มุมนี้นะคะ ไม้ละห้าบาทนะคะ นี่เป็นกลอยนะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ อันนี้อาจารย์ก็จะมีกลอยนะ กลอยทอด กลอยถั่วทอดกลอย เออ ยี่สิบบาทอร่อยด้วยนะคะ ร้านนี้ เป็นเจ้าเดียวกับห่อหมกนะคะ ห่อหมกปลาช่อนนี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้านะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ่ายไปกินไป
นี่นะคะ ก็จะเป็น ร้านผลไม้ทับทิมนะคะ มีส้มด้วยนะคะ
ฤดูกาลใหม่ส้มซาถังมาแล้วครับฤดูกาลส้มมาแล้ว
ว้าวมีส้มด้วย
ชิมได้ครับชิมได้นะครับ
นะมีชิมด้วยนะคะ ค่ะ มีให้ชิมด้วยนะคะเพื่อนๆ แวะมาชิมได้
แล้วก็ ส้มเช้งกล่องครับ
อ๋อ มีส้มเช้งด้วยนะคะ
ส้มเช้งกล่องครับจากนอกนะครับ
อ๋อ
ซาสุก้ามาเป็นแพ็คๆอย่างนี้เลย
ถ้าส้มเช้งจะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะพี่อืม
ใช่ครับ
ประมาณกี่โลคะพี่ในนี้ประมาณประมาณได้ไหม
ประมาณ ไม่ไม่รู้
ไม่รู้
ผมผมผมไม่แน่นึกเดี๋ยวนะ
แต่เต็ม แต่เต็มกล่องเอาอย่างนี้แล้วกันเนาะ
ยกมาดู ใช่ประมาณ
เต็มกล่อง เขาไม่ได้ระบุไว้ไม่เป็นไรพี่
ไม่ไม่ได้ระบุ พี่หนองยกกล่องเลย ยกกล่องมาเลยยกยก
<laughs> แต่เต็มค่ะ แต่เต็ม
ยกกล่องเต็มเต็ม
แต่กล่องใหญ่มากเลยนะ
ประมาณสามโลครับ
อืม โอเค โอเค
นี่ครับอันนี้ก็ชิมได้เลยเห็นไหมครับ
เนี่ย เนี่ยค่ะส้มสีสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยอืม
อ่านี่ส้มลุมส้มลุม
<laughs> นี่ค่ะ มีให้ชิมด้วยนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ มาอุดหนุนพ่อค้าได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
พ่อค้ากำพร้าเมียอ๋อ
อืม <laughs>
ไม่ต้องโฆษณาเขา
แล้วก็มีส้มซาถัง ห้าสิบบาท
แหนมในรถ
อ่า ต่อไปก็คือร้าน นี่นะคะ ร้านทอดมันปลากายค่ะ ทอดมันจ้า สวัสดีค่ะพี่
รถมันไม่มี
นี่ค่ะ น่ากินมาก <laughs> ก็มีร้านไอติมนะคะ ถัดมาก็จะเป็นร้านไอติมเนาะ นี่ค่ะ ไอติม ข้าวหลาม ข้าวหลาม ข้าวหลามก็จะมาอยู่ข้างบนนะคะ ใกล้ๆกับออฟฟิศตรงนี้นะคะ ทางเข้าเลย นี่จ้ะ นี่ วันนี้มีส้มนะคะ ส้มยี่สิบห้าบาท ส้มหวานดำ ดำเนินนะคะ มาจากดำเนิน อุ้ย พุทราจะหมดแล้วนะคะ
จ้าเหลือแค่นี้เองค่ะ
เหลือแค่นี้นะคะพุทรา
ไม่ต้องมาซื้อแล้วนะคะหมดแล้วค่ะ
อืม กล่องละสามสิบบาทนะคะ
จ้า
ขายดีมากเลยอะค่ะ เขาเรียกว่าพุทราช็อกโกแลตไหมคะ
โดนัทไม่หวานไปนั้น
พุทรา นะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีพวก สวัสดีค่ะพี่ ตรงนี้ก็จะมีพวกน้ำยาต่างๆนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบทุกแกลลอนเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือจะเป็นร้านเบนซ์เบเกอรี่นะคะ ขนมปังสิบบาททุกอย่างเลยค่ะเพื่อนๆดูค่ะ เยอะมาก นี่สวยมากเลยค่ะเนาะสิบบาท อร่อยใช่ไหมคะ นี่ค่ะ
ขาประจำ
ขาประจำนี่มีลูกค้าขาประจำของน้องเบนด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่ขาประจำต้องซื้อเป็นถุงๆแบบนี้นะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ นี่ ขายดีขายดีนะคะ นี่มีให้เลือกหลายอย่างมากเลยค่ะ เกินสิบอย่างไหมเบนซ์เกินสิบอย่างนะคะยี่สิบถึงไหม
เกินโอ้ยพี่ ไม่ถึง
เกือบเนาะ
เกือบเกือบ
เกือบเกือบนะคะ ขนมปังเกือบยี่สิบนะคะ แวะมาอุดหนุนได้นะจ๊ะ ร้านเบนซ์เบเกอรี่นี่ค่ะ ทุกอย่างสิบบาท
ครับฝากด้วยนะครับ
นี่ค่ะพ่อค้าค่ะฝากด้วยนะคะ นี่จ้ะ ตอนนี้เป็นร้านปลาทูเพื่อนปลาทูนะคะสวัสดีค่ะ
ปลาทูให้สวยครับสวัสดีครับ
ปลาทูตัวใหญ่มากโอ้ยอันนี้ตัวใหญ่มากตัวเดียวด้วย
ครับ มีตัวใหญ่ก็มี
ใหญ่มาก
ตัวละเจ็ดสิบนี่ไง
เนาะ
สวย
แบบนี้ตัวเท่าไหร่คะลุง
ตัวละเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบโห
ถ้าลูกค้าซื้อเยอะก็จะลดให้อยู่
ค่ะเต็มแพ็คเลยค่ะ พ่อค้าใจดีนะคะ
ถ้าซื้อเยอะก็จะลดให้
ร้านนี้ <laughs> ส่วนร้านนี้นะคะเป็นร้านนี้ ขนมถ้วยสวัสดีค่ะขนมถ้วยของน้องอ้นกับน้องน้ำนะคะนี่ค่ะกล่องละยี่สิบบาทนะคะ ยี่สิบบาททุกกล่องเลยนี่จ้ะ แวะมาอุดหนุนได้นะคะขอบคุณค่ะ อ่ะอันนี้เมื่อกี้เรามาดูดูกันแล้วเนาะ นี่บรรยากาศนะคะ เดี๋ยว จะพาเดินต่อด้านนอกอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้แวะ แวะให้เพื่อนๆชมแต่ละร้านแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ค่ะ นี่ค่ะตอนนี้ข้างในนะคะ